นะสบายดีเด้อพี e no. ่น้องไม่น้อยกับแม่มอนเออเฮ้ยประกวดยายเลยเซ็กร่างกายตลอดแม่มอนี่ตลอดไม่มอนเนบ่ได้เซ็กตลอดพี่น้องมึงมันเซ็กจัดต้องต้องฟิตตัวเองนะฟิตตัวเองนะเซ็กบ่จัดจดิเป็นงเงงเงียนๆนิดนึงบ่ได้ได้แม่มอนอะไรเซ็กเลยเสกประจัจจบ่เราพอใจเราเออเลือกทุกอันวิชาหน่อยเท่าไงพอใจอ่ะนะจว่าเซ็กจัด เป็นยังไปน้อยนี่ต้องฟิตตัวเองได้ไหมมอนไหนเท่าก็คือลอยหกซีฟจอยนั่นขึ้นเด้อขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปกินยาลอยเหรอซีขึ้นคงเคยขึ้นนหมขึ้นไปกินแห้งซีฟโรตเจ้าน่ะไปเบิ่งคุณยายเด้อเฮ้ยไปเบิ่งไปเท่าโรคกระบาดเราหน่ะปวดวะ่วัดความดันไหวห้ให้ายไอเขาวัดให้แล้วัยเป็นช้างเขาคือจ่อยนะแม่พี่มอนบัตรเลยหกซีฟเด้อได้ยามีอยู่ไปเท่าเบิ่งดูม่ได้วินหัวบอก ปวดบ้างด้อน่ะกันวินเนาะเองน่ะลุดเฮ้ยเออเออให้จอยในจอยกับวิ่นนัวคือกันร้านรับแล้วบอนะโอ้ยกระบะมันอยากมอนมอนหกสิบเลขึ้นเลยไอ้มอนขึ้นเด้ไอ้มอนนั่นมีน้องแม่กับพี่แห้งสิบบ่แห้งเช้าผู้ขึ้นบ่ไปเท้าบ่ได้วินบ่ไปเท้าม่งไงบ่

เอาทึิงเฮือนะสาวเออเออเออมีจะน้อยเอามา้กินเอาไรอ่างจอยน่ะหมอดลอยอล้วมึงเขี่ยเด้อจอยเอ้มึงโอ้บอกขอดลอยไปลุดแห้งอันตรายก็ข้นเด้อเออลวดแห้งแห้งยาเขึขนละงาขึ้นได้นลุดตายได้ขันลุดนี่แขกเลยลาโลกไวขันลุดเนี่ยเขาข้นเขากินยาลงใครได้มันขึ้นะ ีแม่ลื้อาานั่นเห็นบอกานรุดแล้วโตนะเฮ้ยเอ้ยี่จอดมันไแม่ให้ปลาแขกแน่ปลาแขกแน่ไม้มามากวดบึงคมดันเท่าไหร่สิบอมีมาขายัทาไมีมีเราบหูจักมีเดี๋ยวเอาลงไม้กินนั่งรดแล้วบหูดอก เรามกินกบอกิาบฮู้ด้อไอ้มอนเด้นั่งค่ะกนกินอยู่นี่นะเออาเสีดมันบติดงไอักินน้นาเออาษาหนูออยกเราบู้ในขอยบอกอกนขึ้นดีเลยในแม่ก็ยังร้อยสี่สิพคุณสี่ชิหาขนได้เสาทธรรมดาเออแขกธรรมดาเมือนข้าวบุ่งด้ยนจจอยัไม่ได้ไม่ได้มันคือจอยแขกวดโบวานกันได้อยู่นี่นะดคมดันกันได้อยู่นี่นะเออ เพราะว่านีเป็นฐานหมให้เป็นย่างหัวย่าถ่านมเองก็ทิตายเลยใช่ไหมถ้ารักชากบตัวเองเลยตัวเองบอกตัวเองว่าฉาตัวเองวางนาเ้งเอามือ เตรียมแล้ว60หาต้นจอยเได้ยจะในแค่13เด้ขึ้นแล้วเราสีทองสาวชิปธรรมดาธรรมดาบวมียังตัวนะไปเอายาให้กินก่อนเด้อบบดนี้เด้อหันปึ้งๆเลยเป็นแม่ครัวเฮานี่สองมือแล้วมันโคนรจอยเปนไม่โดนไมีไพ่เน้อโคนรอ้วนเฮานท่าเด้อมอนวินตลอดเฮาน่ะเฮาก็ไม่ได้ขึ้นหักวินแม่ไหนหักวินหักเป็นวินไขมันเด้อคันวินนี่เด้อไขมันเด้อเออคันวินนี่ไขมัน ไขมันเลยไขมันอบอบเส้นเลือดแก่บางมึงใช้ตาเมื่อแต่ก่อนจังสิกินนั่นกาแฟดอดไขมันอืมไขมันร้ายได้ไอ้หมอเนี่ยก็วินดูแบบนี้ฮะกระเพราให้กินเนาะจอนละเอียดละอวัยวุฒิปุ๊บปุบปุ๊บเราพี่น้องเลยมีงานมีการอะไรยังกางอะไรกันอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อล่างถ้วยล่างบ่วงได้สบายเนาะงานผูกแขนงานแต่งงานดองนอจอนหับเลยเป็นบ่หับเมาเลย หับเม่ารังถั่วยานเพิ่นสิอ้อมไก่ไก่กับผื่นน้ำมาเองพี่น้องเอ้ยนี่ออมไก่ใส่หมักผักใส่ผักอีตูแซ่บแซ่บนรยากาศน้ำไมมเฮาหาเนี่ยามาหมดเศร้าในรดบอกเลยแล้ววันอะไรซิมแซ่บพี่น้องเขาเสียกซิมอ้อมไก่ใส่ยำมุกงวดแล้วกัผักผักกระจาออ่ดไมัเ้ยง ตานบวชขับบวตเลยนบวตเดืบวชขับบไม่ยั่ว่าดังบชับบตอเอาไปข้างใสนเป็นก้งใแนนีได้บยังหองบได้ย่ดอกสุกเด้อพี่น้องเ้ยอใกสร็ขเ่อเดเตียีได้หม้าน ล้างคนสะอาดแม่นคว้านพี่นองเห็ดสองพ่าและพี่น้องพาพาหนึ่งขอนของที่ของข้าวันพี่น้องข้าวพันกับมีลงกนบอหน้าและพี่น้องมาเห็ดเพดานกระเห็ดสองถวยื่าหนึ่งกับเป็นพาของเฮาโดยพี่น้องดเดยมาเด้อพี่น้องเด้อเรียบร้อยเลยนี่เข่าแซม้มาที กินข่ากินข้าแทบแน้ำกันจ้ามันจบเข่าไปแันเออเดียวเดียวเออยืเาม่กัวเขานละเอียดอ่อนเลยเออคนหน่อยคนจ่อยแรนปุบปับปุบปับเลยม่เรียกอีจอกจอกคือกันน้ำหนักโอ้ยน้ำหนัาน่าเชื่อเมอเท่าซีซ่นระบาดนี่สม้ยเงินมาขึ้นนเดนมาให้นมาแกเออคนซีซ่นนซดีไข่ไรบ้ดนนี่ซีดีไข่ได้เงินเออ คุณไปรถท้องอะไรบ่อยขึ้นแบบนี้เลยนะอ้ยนังจอยแล้ินอาหารเด้อนแข่งะเดืองเรื่องอะเรออะรเี่ยนก้นเ่องอะไรเ้ามาเนี่ยพกขึ้นเข่าครับยบเข้าย่นทองไ่กไว้ลน้ากะไว้อันยกใกล้ข้อแข็อคุนกขอชินงโอ้

จังกินเนี่ยน้ำมีนชุ่มน้ำมันมั้งมีแล้วน้ำมันชุ่มลาบไมเดิมมาเด้อพี่น้องเด้อกินต้มไก่เลยไส่แท้ลาเออกินเชียวอ่ะเอาบ่วงเนี่ยเอาเอาบ่วงเนี่ยเอาอยายมันเค็มเอาออกมาเอาบ่งอย่างนี้กินเลยนะตัวนึงแรกก่อนน่าจะใส่กินเชียวกินกินโว้ยแม่ลูกก้อนกับบาทแม่ลูกก้อนเขาเข่าห้อนแซ่บเดี๋ยวเข่าห้อนนั่นไหมเนาะ นางล้นนางล้นฮะนางร้นาตรอด้หน่อยตั้กับผู้หญิชนบ้านเ้ยเราเชีวไม่ือชื่อเลือกขอบุญถึนมมีผยากกินน้ำนือีเราขอปุ่นะนีแหละอือทางจอยซื้อมากเลยือ คยคือจะซื้อดัน่มีใครกินเื่อเคนเดินหลังเป็ปลาดเขาชื่อมาแล้วัก็แจกเพื่อนั่งจอยผม้าวกินผู้เดียวได้แมว่าเลือดไ่ได้เลือดมันสเนื้อานเออเพราะแม่เิ่นคาลมดังสะรวงเิ่นไม่กินยาใกล้กินหัวได้ก้องจะกินหัวได้เนื้อไส้เนื้อเลือดไก่เลือดมันอ่อนแมนี่เดือดตับมันือเลือดไมัน่บเลราเอ โดนได้กินไก่กพี่ดองเลยจเนต่อมันต่เพือนนได้ขอบขอบใจหลายเด้อนงจอเลยจำไม่เห็ดอีกเห็ดไหนกินอีกกนจอยเป็นยังจมนจบสบายเอาคนมาทึกล่ะเอาคนอันนั้นคือกันเอิมีไปกีเไปกินเอเ็ดกิน้าวเ็ดไกินไเเ้ยจ้เมันจบจบเขาหาเดียวนี่หาหน่มาเลยนาะ รถบวมให้กันเป็นไงของธรรมศาสตร์บุตรกัญญาสบายเนื้อบวมเลยงูกรูมาเหินคืออมอนมาละมาหาอมอนเจ้าหน่อยมี่ยังกระชื้อมาให้กินกอโทษเด้อได้เบาหนอกคลิปเพราะว่าร้านให้ถ้าหารันให้ยกเอาได้ยกไม่หลบ จักนางกินน้ำยูลันให้มืนอนีรันอารมณ์บุตีมันหลานเนี่ยแคบห่อย่ครบลานกม่้ลากมาจาก็ไม่จก็หลานแงกลาก็่อเลยเนมันจะปใส่หม้อลูกขาใสหม้อ้น่นเรื่อยาใหม้อแันไม่สมมะาแเยอเป็นย็ใสอเลยเหตมัเุเอย ยุบเลยยุเลยมันก็เป็นยังดอกแต่ว่ามันก็ชมโพดเนาะแม่ก่อนชมโพดเดี๋ยวเค็มโพดมันชมแล้วก็มันแบบกินที่ปากไม่ให้แม่กับบุก้าเอาละลายกบุก้าปะใส่ผสมดีในเอามันน้ำ ายคนหอมันแซ่บย่างกกงกระก็แซ่ดหอาแกงกะเา่ยอาวอยู่ทุกคนเนี่ยะพวกแกงที่ี่เป็นแกงต่ละตัอยาง่อย่เี่หันับเออต่ตัองบเขาทั้งนัยย่างย่างาหายคมีเป็ดับเป็ดมาเป็ดทัมีเงินเืนัลาวตเย็น่ะเขาเลยก็เลย เขาตู้เด่นฮะเขาต่าแซนได้แล้วเป็ดจับไปเขาส่องโต้กับส่องแซนเอาเงินใองเขาสามแสนได้ตู้เย็นห้างเขาห้างเขาแต่มาเช้ามันเย็นได้แต่เชาผัดบมูมีตู้เย็นห้างเขาไม่เช้าเขาแบบว่าเขาห้างเขาได้ไหมอยากเขาเลยเนาะสูตรที่เห็นเลยเราจดเนาะเขาอยู่เอาใส่บั้นผักเอาไหนได้ทุกคนต้องคิดดูก่อนนะได้แล้วตื่นมันมันให้ ก็ที่ไดอลูกนอนไปนได้แล้วเออเออามันก็บบริเวณยัางไกมือนี้มันตัางไปมันผมมีใบปิดสิ้ากได้เนนอเป็นกรดดอง่ใยา่ใหญนกรดองนอกหดองุดกินหลายคนทุกแก๊บไ่ได้หลายคนมันแสบรอมันแสบปุ๊บปยาเอาเป็นตาดับมันแล้วดับได้ค่ดับมันแล้วื้อมาช่องชื่อมาช่องหนึ่งล้วว่าได้ผลตกพัน อ่มันเขากินตามบทท่นเแลวมันถัเข้าแล้วก็ว่ามัน้องดิก็มันหล่นไงในมันหล่นนอนก้มลานเบี้ยห็รอีมนนข้าิร้อากันเอามาหดเขาอุ่นตอนเย็นใบเพือละเยเนาะพอดีอ่อนคือหน่อยเากั

มันจะไม่ตรงพาอนนี้แต่ใครเป็นหมอแล้วชายทำเรียกเขาจะชาด็ะสวยในงานพิธีกระเทยมดเหรกินแล้วยังข้าวปุ้นมีนี่เดือกข้าวปุ้นเลยเด้ออือทำถึงนาะแซ่บพี่น้องเลยหลายคนมันยังกระแซ่บแซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาลาไปก็เด้อคลิปนี้เด้อพี่น้องพอกันคลิปใหม่เด้อทุกคนเด้อ